โอ๊ย หรือว่าเขาคิดจะบีบคอฉัน อย่านะ เออ เอเอ็ดวิน เอ่อ เขายังมีชีวิตอยู่ แค่หมดสติไปเฉยๆสินะ ไม่ได้การแล้ว วันนี้ฉันกลับไปก่อนดีกว่า ไปทำอะไรมาครับถึงได้บาดเจ็บแบบนี้ เออโดนกิ่งไม้ขูดค่ะ โอ๊ย แผลที่หัวเข่านะไม่เท่าไหร่ แต่แผลตรงนี้มันเหมือนกับโดนเล็บคนข่วนเลย คุณหนูมีไข้เล็กน้อย เพราะงั้นวันนี้ทานยาที่ผมสั่งให้ไป แล้วก็นอนห่มผ้าอุ่นจะดีกว่านะครับ ผมจะกำชับคุณแอนนาไว้อีกที คุณหนูอย่าลืมทานนะครับ ได้ค่ะ ดยุคเอสเตบัสกับดัชเชสคนก่อนมีลูกด้วยกันเพียงแค่คนเดียว ทว่าเขากลับเป็นเด็กที่เกิดมามีเส้นผมสีดำสนิท ทั้งที่ดัชเชสคนก่อนมีผมสีน้ำตาลอ่อน และดยุคเอสเตบัสมีผมสีบลอนด์ สีผมของเขาไม่เหมือนกับใครเลย นอกจากจะไม่ได้รับการปฏิบัติเป็นอย่างดีในฐานะลูกแท้ๆเพียงคนเดียวของดยุคแล้ว เขายังถูกกล่าวหาว่าเป็นลูกนอกสมรสทันทีที่เกิดมาและถูกขังลืมไว้บนยอดหอคอยอีกด้วย หลังจากที่ดัชเชสคนก่อนเสียชีวิตจากการคลอดลูกยาก คาริน่าที่เคยเป็นสาวใช้มาก่อนก็ได้ขึ้นมาเป็นดัชเชสคนใหม่ ลึกๆแล้วเธอก็รู้สึกว่าฐานะของตัวเองนั้นต่ำต้อย บางที การทรมานลูกชายแท้ๆของดัชเชสคนก่อนที่เป็นชนชั้นสูงจากตระกูลมีชื่อเสียงและเป็นเจ้านายที่ตัวเองเคยรับใช้ อาจจะช่วยเติมเต็มปมด้อยลึกๆให้กับเธอได้ แล้วก็ เอาจริงๆมีแต่คนเลวๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร แต่การทำแบบนี้กับเด็กตัวเล็กๆถึงขนาดนั้น มันแตกต่างจากตอนที่อ่านในหนังสือโดยสิ้นเชิง ฉันคงปล่อยให้เป็นไปตามเนื้อเรื่องไม่ได้หรอก เอ็ดวิน ฉันอยากให้ นายบาดเจ็บน้อยลงสักนิดก็ยังดี หวัดดี เอ็ดวิน เออ <laughs> อรุณสวัสดิ์นะ เอ๊ะ ฮึม เออ นายไม่หิวเหรอ ฉันเอาขนมปังกับน้ำมาให้มีผลไม้ด้วยนะ อืม ฉันเลือกขนมปังอันที่นุ่มที่สุดมาเลยนะ นายจะได้ย่อยง่ายๆ ลองกินสักหน่อยไหม แล้วก็ฉันอยากทำแผลให้เขา แต่ดูแล้วเขาคงจะทำคนเดียวไม่ไหว เอ เอ เอ็ดวิน ฉันขอแตะตัวนายหน่อยได้ไหม เออ อืม เอ เอ เออ เออ ถ้า ถ้างั้นไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ เออ เหม็นเป็นบ้าเลย อืม เอ็ดวิน เรากินสักคำไม่ได้เหรอ อืม ฉันคงต้องรีบพาไมเคิลมาให้เร็วที่สุดแล้วสิ เอ๊ะเอ๊ะนางกระจอกพวกนั้นมันกล้าดียังไงมาดูถูกฉันแบบนี้ ตอนนี้ฉันคือดัชเชสนะ ไม่ใช่สาวใช้ที่ต้องมาคอยเอาใจพวกมัน จะจะใจเย็นก่อนนายหญิงคะหุบปาก คิดว่าตอนนี้ฉันจะมายังใจเย็นได้อีกหรือไง ขอขอโทษค่ะ ให้อภัยดิฉันด้วย เราไปที่หอคอยกันเลยดีไหมคะ มันจะต้องทำให้นายหญิงอารมณ์ดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ ไปหอคอย เอ็ดวิน เฮ้ เอ็ดวิน หนาวจัง ยินดีต้อนรับกลับครับนายหญิง คืนนี้ เออ ขออภัยด้วยครับนายหญิง กระผมขอถามได้ไหมครับว่านายหญิงตบกระผมด้วยเหตุอันใด แกถามเพราะไม่รู้จริงๆงั้นเหรอ ขออภัยด้วยครับ หอคอยไง หอคอยน่ะ ใครมันถือวิสาสะมาเปลี่ยนแม่กุญแจห้องนั้น พูดเรื่องอะไรครับนายหญิง หนูเป็นคนเปลี่ยนเองค่ะท่านแม่ <laughs> ไปพักร้อนมาสนุกไหมคะ แกเปลี่ยนแม่กุญแจหอคอยงั้นเหรอ ค่ะท่านแม่หนูเปลี่ยนเอง ไม่ใช่แม่แต่เป็นท่านแม่งั้นเหรอ เปลี่ยนทำไม เพราะว่าหนูอยากได้ค่ะ ว่าไงนะ ช่วงนี้ที่ท่านแม่ไม่อยู่บ้านหนูเหงาแล้วก็เบื่อมากๆ หนูเลยลองไปที่ยอดหอคอยดู แล้วก็พบว่ามันมีของเล่นที่สนุกมากๆอยู่เลย จากนี้ไปเอ็ดวินเป็นของหนูแล้วนะคะ เขาต้องเชื่อฟังคำพูดของหนูคนเดียวเท่านั้น เพราะงั้น ท่านแม่จะแตะต้องเขาไม่ได้นะคะ <laughs> ไอริส มันอดอ้อนน่ะ ถ้าล้ำเส้นเกินไปมันก็ไม่น่ารักหรอกนะ อยากโดนทำโทษหลังจากที่ไม่ได้โดนมานานหรือไง เอ่อ เอาล่ะ รีบเอากุญแจมาซะ อย่าทำให้ฉันโมโหไปมากกว่านี้จะดีกว่านะ หนู รู้ความลับของท่านแม่นะคะ ท่านแม่จะไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ ถ้าหนูจะเปิดเผยมันที่นี่ตอนนี้เลย ไหนว่ามาสิคราวนี้แกวางแผนอะไรไว้อีก ก็อย่างที่พูดแหละค่ะ ว่าหนูรู้ความลับของท่านแม่ อุ๊ยตายแล้วไงต่อ ความลับเรื่องการเกิดของเอ็ดวินนะคะ เอ่อ ท่านแม่ก็รู้อยู่แก่ใจนี่คะ ว่าความจริงแล้วเอ็ดวิน คือลูกชายแท้ๆของท่านดยุค อริส แกไปได้ยินเรื่องเหลวไหลแบบนั้นมาจากที่ไหนกัน หนูไม่อยากบอกเรื่องนั้นค่ะ ยังไงก็ตาม หนูอยากได้เอ็ดวินค่ะ แล้วหนูก็จะให้ท่านแม่ทำลายเขาก่อนไม่ได้ เพราะงั้นหนูจะไม่ให้กุญแจค่ะ ถ้าท่านแม่ยังไม่หยุดขอกุญแจหนูจะบอกทุกอย่างกับท่านพ่อ แกนี่มันโง่จริงๆอลิส สิ่งที่แกรู้มามันไม่ใช่ความจริงสักหน่อย อีกอย่าง ท่านดยุคจะเชื่อคำพูดของแก หรือว่าคำพูดของฉันมากกว่าล่ะ แกนี่ชั่วร้าย สมกับเป็นลูกฉันจริงๆ อลิสฉันรู้ว่าแกเหงามาก แกเลยทำตัวเรียกร้องความสนใจแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เอาเถอะฉันจะยอมให้สักระยะหนึ่งก็แล้วกัน แต่อย่าคิดเชียวล่ะ ว่าความดื้อดึงของแกมันจะได้ผลไปตลอด ความจริงแล้วที่ผมของเอ็ดวินมีผมสีดำก็เป็นฝีมือของคาริน่านี่แหละ มีชาชนิดหนึ่งที่หากดื่มระหว่างการตั้งครรภ์จะทำให้ผมของทารกในครรภ์เปลี่ยนเป็นสีดำ เป็นชาดินแดนอันห่างไกลที่มีชื่อว่าลูเบ คาริน่าทำหน้าที่ดูแลอยู่ข้างกายดัชเชสคนก่อนตอนที่เธอกำลังตั้งครรภ์ ในระหว่างนั้นเธอเอาลูเบผสมลงในชาดัชเชสกินอยู่ตลอด เนื่องจากลูเบมีผลข้างเคียงร้ายแรงอย่างการทำให้เลือดหยุดไหลช้า มันจึงเป็นชาที่ต้องแอบซื้อขายกันอย่างลับๆโดยไม่ให้คนอื่นรู้ และดัชเชสคนก่อนก็เสียชีวิตหลังจากที่ให้กำเนิดเอ็ดวินเนื่องจากการเสียเลือดมาก อย่างไรก็ตามหากว่าดัชเชสคนก่อนไม่ตายในระหว่างที่คลอดลูก ก็คงจะถูกไล่ออกจากตระกูลดยุคในฐานะคบชู้สู่ชายอยู่ดี สุดท้ายแล้วทั้งความเป็นอยู่ของเอ็ดวินและการตายของดัชเชสคนก่อน ล้วนเกิดมาจากคาริน่าที่เป็นตัวการทั้งนั้น ถึงจะแค่ร่างกายก็เถอะ แต่ฉันเป็นลูกสาวของผู้หญิงร้ายกาจแบบนั้นงั้นเหรอเนี่ย เฮ้ย แต่อย่างน้อยมันก็น่าจะทำให้ไม่มีปัญหาอะไรไปอีกสักระยะหนึ่งแหละนะ เอ็ดวิน พรุ่งนี้ฉันอยากได้ยินเสียงเขาจังเลย ท่านนายกกับท่านแม่ล่ะ ไม่มีใครมาเลยเหรอ ขออภัยด้วยครับคุณหนู นายท่านเขาว่างด้วยเรื่องงาน ส่วนนายหญิงก็ อะไรกัน ถ้าที่นี่ครับคุณหนู นายหญิงจะกลับไปก่อนแล้วนะครับ แกเป็นใคร ทำไมแม่ถึงต้องมาหาแกตลอด ฉันอยากให้คนอย่างแกหายไปเดี๋ยวนี้ ตายไปซะ เอ๊ะ เฮ้ย ทุกอย่างมันไม่มีความหมายอะไรเลย ทำไมถึงเพิ่งมานึกได้เอาป่านนี้เนี่ย ตอนหกขวบอันนี้เคยเจอกับเอ็ดวินมาแล้ว แถมยังเจอในแบบที่แย่สุดๆด้วย โอ้ย ฉันจะบ้าตาย มันพังมาตั้งแต่เริ่มแล้วด้วยซ้ำ ทำอะไรอยู่เหรอครับ เฮ้ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ อีวานไม่ต้องสนใจฉันหรอก อะ อะ เออ อย่าเอาแต่นอนอยู่แบบนั้นแล้วไปเดินเล่นสักหน่อยสิครับ ขี้เกียจ ไม่เอาค่ะ น่ารำคาญจะตาย ในเมื่ออีวานไม่น่าจะไปด้วยกัน ก็อย่ามาสั่งให้ฉันทำนู่นทำนี่สิคะ ถ้าคุณหนูไม่อยากไปคนเดียวผมไปเป็นเพื่อนได้นะครับ เฮ้ เฮ้ เอะ ก็แค่เดินเล่นเองไม่ใช่เหรอครับ อีวาน เอะ คุณหนู รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวฉันขอเข้าไปเอาของข้างในห้องก่อน ครับ หืม ดูเหมือนว่าวันนี้ก็จะไปอีกแล้วแฮะ นั่นสิ ฉันก็สงสัยอยู่ว่าไปไหนได้ทุกวี่ทุกวัน ที่แท้ก็ไปที่นั่นนี่เอง ชั่วร้ายทั้งแม่ทั้งลูกเลย ว่าแต่ทำไมถึงเอาอาหารไปด้วยล่ะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่ เอาไปกินอวดต่อหน้าไง หาแบบนั้นมัน มันจะพูดถึงคุณหนูกันอยู่เลย คุณหนู คะ นี่เรากำลังจะไปไหนกันเหรอครับ อืม ถ้าปุ่มบามบอกไปว่าจะไปหาเอ็ดวินเขาอาจจะไม่ไปด้วยก็ได้ ไปหาเพื่อนของฉันค่ะ เพื่อนของคุณหนูงั้นเหรอ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเขา แต่เขาไม่ยอมเปิดใจให้ฉันเลยค่ะ เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนฉันเคยทำตัวให้เขาเกลียดด้วย เพราะงั้นอีวานต้องช่วยฉันนะคะ จะให้ผมช่วยอะไรเหรอครับ พอไปถึงเดี๋ยวก็รู้เองค่ะ อีวานนี่ไม่ค่อยมีแรงเลยนะคะ แต่เดิมทีเด็กวัยประมาณคุณหนูก็มีแรงเยอะที่สุดอยู่แล้วนี่ครับ ข้ออ้างชัดๆ <laughs> คุณหนู อย่าบอกนะครับว่าเราจะต้องขึ้นไปถึงชั้นบนสุดเลย ก็ใช่น่ะสิคะ เฮ้ย คุณหนูคิดจะทำอะไร หรือว่าที่นี่คือที่ที่คุณชายเอ็ดวินถูกขังไว้ คนที่คุณหนูอยากเป็นเพื่อนด้วยคือคุณชายเอ็ดวินเหรอครับ เรื่องนั้นก็ใช่ค่ะ อีวาน อย่างนี้นี่เอง ขังเด็กตัวเล็กๆไว้ในที่ซอมซ่อแบบนี้ เขาไม่รู้สินะ ก็ไม่แปลกหรอก เพราะคนในตระกูลพยายามเก็บเรื่องเอ็ดวินไว้เป็นความลับมาตลอด จากนี้ไปพยายามพูดให้น้อยลงที่สุดนะคะ ทำไมเหรอครับ เพราะเราต้องเก็บแรงไว้ยังไงล่ะคะ เออ <coughs> ถ้ามาหลายๆรอบแล้วอีวานก็คงชินเองแหละค่ะ อย่าอย่าอย่างนั้นเหรอครับ หวัดดีเอ็ดวิน วันนี้อากาศดีมากเลยนะ <coughs> กลิ่นเหม็น นายไม่กลัวเหรอ เมื่อคืนน่าจะมีคนมาทุบประตูนี่นะ ตอนนี้แม้แต่กลิ่นเหม็นนี่ฉันก็ชินกับมันแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ต้องกังวลหรอกนะ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่มีกุญแจห้องนี้ อืม เฮ้ อ๋อ คนนี้เป็นหมอที่ชื่อว่าอีวาน เขาจะมาดูแลแผลให้นาย เออ เขาไม่ใช่คนไม่ดี เพราะงั้นไม่ต้องกลัวหรอกนะ อีวานนี่คือเอ็ดวิน <coughs> อีวาน อะไรน่ะ เขากลัวเหรอ เขาคงตกใจกับสภาพแวดล้อมที่นี่มากเลยใช่หรือเปล่า <coughs> อีอีวาน อีวาน คุณจะมาเป็นลมที่นี่ไม่ได้นะคะ และฉันจะลงไปยังไงล่ะ ตั้งสติหน่อยสิคะ ไม่งั้นฉันจะทิ้งคุณไว้ที่นี่นะ เฮ้ย อยากจะบ้าตาย อันนี้เอ็ดวิน วันนี้ฉันเอาแซนด์วิชกับผลไม้มาให้ ร่างกายนายจะต้องแข็งแรงขึ้นแผลจะหายเร็ว เพราะงั้นอย่างน้อยก็กินสักคำเถอะนะ และอีวานเป็นลมไปมันไม่ใช่ความผิดของนาย เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันไม่ได้ใช้กิ่งไม้ดันอาหารไปให้เขา เออ หืม ฮะ เขาไม่จู่โจมฉันแล้ว หืม yes โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาหาใหม่นะ กินของที่อยู่ตรงนั้นด้วยล่ะ หืม